สู้ไม่ถอย ประธานรัฐสภาและประชาชนเลบานอน หนุนฮิซบุลเลาะห์รบอิสราเอล สถานการณ์ในเลบานอนยังระอุคุกรุ่นนะคะ สหรัฐส่งตัวแทนมาประกบรัฐบาลเลบานอน บีบให้ปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์จนได้ ได้รับการตอบสนองจากคณะรัฐมนตรีออกเป็นมติปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ได้รับการชื่นชมจากสหรัฐและอิสราเอลอย่างเต็มที่ เลขาธิการฮิซบุลเลาะห์ประกาศชัดแล้วค่ะว่าจะไม่ยอมวางอาวุธ และการที่รัฐบาลทำเช่นนี้เป็นการละเมิดสัญญาข้อตกลงที่กำหนดไว้ให้ขบวนการฮิซบุลเลาะห์และพรรคการเมืองของฮิซบุลเลาะห์นั้นมีกองกำลังอาวุธอย่างถูกกฎหมาย หลังจากมีผลงานช่วยปลดปล่อยเลบานอนตอนใต้จากอิสราเอล อันนี้เป็นเรื่องในอดีตนะคะ กระแสการคัดค้านรัฐบาลก็พุ่งขึ้นอย่างกว้างขวาง นาบิเยเบรีประธานรัฐสภาเลบานอนออกมาคัดค้านเต็มที่ บอกว่าเราพร้อมจะหารือถึงเรื่องการปลดอาวุธของขบวนการต่อสู้อิสลามแห่งเลบานอน หรือฮิซบุลเลาะห์นั่นแหละ ภายใต้กรอบเจรจาอย่างสันติและต้องด้วยความสมัครใจ เขายังย้ำนะคะ ประธานสภาบอกว่า จิตใจที่ชั่วร้ายขายชาติเป็นอันตรายต่อเลบานอนมากกว่าอาวุธของฮิซบุลเลาะห์ที่เป็นผู้ปลดปล่อยดินแดนนี้จากการรุกรานของอิสราเอล นี่พูดกินความในทั้งอดีตและปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ประธานรัฐสภายังกล่าวอีกว่าเนทันยาฮูอวดอ้างกำลังจะทำภารกิจครั้งประวัติศาสตร์เพื่อบรรลุความฝันสร้างความยิ่งใหญ่ให้อิสราเอลโดยการแย่งยึดแผ่นดินอาหรับ และเลบานอนทั้งหมดก็อยู่ในกรอบความฝันของอิสราเอลนี้ ประธานรัฐสภาเลบานอนย้ำว่าอาวุธของฮิซบุลเลาะห์คือศักดิ์ศรีและเกียรติยศของเราชาวเลบานอน ดังนั้นเราจึงคัดค้านการปลดอาวุธกำลังสำคัญของชาติเพื่อยอมจำนนต่ออำนาจภายนอก นี่คนละคำกับฝั่งรัฐบาลเลยนะคะ ฝั่งรัฐบาลเนี่ยยอมจำนนไปเรียบร้อยแล้ว รัฐสภาไม่ยอม นี่เป็นคำพูดของประธานรัฐสภา แล้วจริงๆมติของรัฐบาลเนี่ยจะต้องมาเสนอเป็นกฎหมายจึงจะเป็นทางการ ตอนแรกเนี่ยเสนอว่าภายในสิ้นปี แต่สหรัฐส่งตัวแทนมาบีบให้เร็วขึ้น ที่แรกบอกว่าจะภายในสิ้นเดือนนี้ด้วยซ้ำ ก็อิดออดขอเลื่อนไปอีกประมาณปลายเดือนกันยายน นั่นยิ่งก่อความไม่พอใจให้ กลุ่มฮิซบุลเลาะห์และประชาชนที่สนับสนุนฮิซบุลเลาะห์ตอนนี้ไม่ใช่แค่ประชาชนที่สนับสนุนฮิซบุลเลาะห์นะคะแม้แต่ชุมชนอื่นๆก็เริ่มไม่พอใจรัฐบาลเพราะอิสราเอลยังโจมตีอยู่ทุกวันสสอีกคนหนึ่งเรดเบโรเขาเป็นสมาชิกรัฐสภาเลบานอนแต่ สังกัดพรรคของฮิซบุลเลาะห์นะคะบอกว่าการตัดสินใจปลดอาวุธขบวนการต่อต้านคือการตัดสินใจที่เป็นบาปถือเป็นการละเมิดแก่นแท้ของอำนาจอธิปไตยของเลบานอนอย่างแท้จริงเขากล่าวว่าทอมบารักสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่เป็นตัวแทนมาเจรจาเนี่ยเป็นผู้ เร่งรัดเรื่องนี้และอนุมัติผ่านรัฐบาลเลบานอนนั่นก็คือเหมือนกับอาศัยปากของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลสั่งฮิซบุลเลาะห์นั่นเองเบื้องหลังก็คือสหรัฐช่วยใครช่วยอิสราเอลเตือนว่าเลบานอนจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างหากตัดสินใจยอมสละฐานที่มั่นของตัวเองนั่นก็คือถ้ายอมจำนนแค่นี้ไม่พอสำหรับอิสราเอลและสหรัฐเพราะว่าประกาศแล้วจะสร้างอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่โดยการยึดแผ่นดินของประเทศอาหรับรวมทั้งเลบานอนด้วยในส่วนของภาคประชาชนล่ะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเป้าหมายของแผนสหรัฐเพื่อจะปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ตอนวันที่ 7 กับ 8 สิงหาคมค่ะการชุมนุมประท้วงในหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะในฐานเสียงของฮิซบุลเลาะห์แน่นอนอยู่แล้วแต่ในเบรุตหน้ารัฐสภาสถานทูตสหรัฐก็มีการประท้วงต่อต้านรัฐบาลต่อต้านอิสราเอลและสหรัฐกองทัพเลบานอนเลยต้องส่งทหารไปดูแลการชุมนุมหลายแห่งด้วยกันแต่ไม่มีการปะทะนะคะไม่มีการจับกุมในเบื้องต้นต่อมารู้สึกว่าในบางที่ที่รุนแรงมีการจับกุมการประท้วงยังดำเนินต่อเนื่องโดยเฉพาะทางตอนใต้ของเลบานอน US Envoy Thomas Barrack คนนี้แหละค่ะสสสหรัฐที่เป็นตัวแทนทรัมป์มาประกบรัฐบาลเลบานอนและผลักดันจนมติออกมาจนได้เขาจะไปเยือนเมืองไทยขยำทางใต้นะคะปลายเดือนสิงหาคมแต่ถูกประชาชนหลายร้อยรวมตัวต่อต้านแสดงสัญลักษณ์ป้ายข้อความเรียกว่าสับแหลกอเมริกาติดป้ายว่าความตายแด่อเมริกาถือธงฮิซบุลเลาะห์และธงของ ขบวนการอามัลหรือพรรคอามัลซึ่งสองกลุ่มนี้เป็นพันธมิตรต่อต้านสหรัฐและอิสราเอลนะคะเป็นการตอกย้ำว่าประชาชนจำนวนมากมองว่ามติการยอมรับเรื่องปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์นั้นคือการยอมรับให้อำนาจภายนอกรุกรานเอกราชของประเทศอันนี้เหมือนกับเป็นการ ดูภาพเผินเผินหรือโดยภาพรวมเหมือนกับคนรักชาติกับคนที่ คิดต่างอาจจะรักชาติทั้งสองฝั่งก็ได้ฝั่งหนึ่งบอกว่าต้องยอมจำนนและก็จะสงบสุขเขาไม่ดูปาเลสไตน์ไม่ดูเยเมนไม่ดูซีเรียหรือไร หรืออีกฝั่งหนึ่งซึ่งมองว่าไม่สู้ไม่จบเพราะอิสราเอลสหรัฐจะไม่หยุดแค่นี้รักชาติด้วยวิธีคิดที่ต่างกันหรือจริงๆแล้วมีพวกที่ไม่รักชาติแทรกอยู่ภาพรวมจากการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่นานมานี้เองนะคะโดยเฉพาะภาคใต้หรือภาคอื่นๆในเลบานอนฮิซบุลลอฮ์และพันธมิตรอย่างอามัลมูฟเมนต์มีฐานเสียงแน่นหนาและสามารถควบคุมโครงสร้างในระดับชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพกว่าที่นั่งระดับท้องถิ่นทั้งหมดเลยเหลือไว้ที่นั่งเดียวที่เบรุตให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อพฤษภาคมปีนี้ละค่ะทั้ง AP Associated Press และก็ Reuters รายงานชัดเจนบอกว่าเหตุผลที่ทำให้กลุ่มฮิซบุลลอฮ์และอามัลชนะเลือกตั้งสามารถกวาดที่นั่งได้เกือบทุกที่นั่งในเขตทางใต้และหลายๆภูมิภาคนั้นก็เพราะว่าพรรครัฐบาลระดับชาติ มีเสียงมากเฉพาะในเบรุตแปลกไหมในท้องถิ่นชนบทก็ไม่ได้มีแต่ชีอะห์เพราะว่าประเทศเลบานอนมีหลากหลายศาสนานะคะแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นชีอะห์แต่ที่นับถือซุนีมีคริสเตียนมี ดังนั้นจะบอกว่ากลุ่มที่นิยมฮิซบุลลอฮ์จะมีแต่ชีอะห์นั้นไม่จริงเลยผลการเลือกตั้งท้องถิ่นนี่แหละเป็นกระจกสะท้อนอย่างดีดูเหมือนว่าแผนการปลดอาวุธฮิซบุลลอฮ์ของสหรัฐจะไม่ราบรื่นและอาจถึงขั้นล้มเหลวได้นะคะเพราะว่าอิสราเอลยังคงคุกคามโจมตีเลบานอนไม่หยุดคนเลบานอนยอมรับได้หรือแม้ชาวซุนนีที่ไม่ค่อยปลื้มชีอะห์เท่าไหร่แต่เมื่อเห็นพฤติกรรมโหดร้ายของอิสราเอลทั้งในปาเลสไตน์ซีเรียและการละเมิดข้อตกลงยิงอย่างต่อเนื่องในเลบานอนโดยรัฐบาลเลบานอนเองหลับตาข้างหนึ่งได้แต่โวยวายประณามฟ้อง UN ซ้ำในที่สุดยังตอบสนองข้อเรียกร้องจากสหรัฐให้ปลดอาวุธฮิซบุลลอฮ์ซึ่งเป็นแนวป้องกันชั้นเลิศมาโดยตลอดหากยืนยันจะทำคงมีการแตกหักแน่นอนศึกในนั้นยากกว่าศึกนอกนักเมื่ออำนาจรัฐไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับประชาชนค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493